สูงเข้าไปอีกดีเพื่อน
ไปรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่า ศัตรู มีแรง มายุแย่งก็จะตลอดไป ขอแต่เพียงให้เราอย่าพลอนยา ร่วมสร้างร่วมจิตเป็นข้อใหญ่ ให้อย่ามุ่งร้าย ทำต่อให้ไทย จงร่วมใจโอบกำลังระวังเมือง ให้นานาภาษาเขานิยม ชมกิตยศ ฟู เฟืองช่วยกันบำรุงความรุ่งเรือง ให้ชื่อไทยประเดิมทั่วโลกา ช่วยกันเต็มใจ ให้พดุง บำรุงแห่งชาติศาสนา ให้อยู่จนสิ้น ดิน ฟ้า วัฒนธรรมไทยชัยโย
เฮ้ยมีห่มผ้าด้วยอ่ะ
ชาติชาติมา ฟ้าต้องฟัง
สีเขียว
ไม่ใช่ไม่ใช่
สีเขียวสีเขียว
ไม่
ไม่เลย
สีเขียวไม่ได้สี สีเขียวนะเว้ยพูดชัดหน่อย
เจ็บไหมเจ็บไหม
สีเขียวเห็นชัดไหม
ไม่รู้สิคิดเอาเอง เขาเรียกสเตย์ใช่ป่ะ
เราไหม อะไร
ไม่มีโทรศัพท์ เออสวัสดีครับ
ทีมเชียร์ลีดเดอร์และกองเชียร์จากคณะเทคโนโลยีการเกษตรขอนำเสนอบทเพลงประจำสถาบัน สามสี่หนึ่งสองสามสี่
ไอชุดมันสวยนะ ชุดชุดมันสวยนะ
เออ
อะไรอ่ะ
ไปแบบเนียนๆน่ะ
เออ
ตีตีลังกาไป คุณอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ๋อ คิดถึง stream คิดถึงดอท
ชนะแล้วเกิด
เหี้ยแต้มกูตามอีกแล้ว ชนะแปดแปดแพ้แปดเก้า
ชนะเงินเท่าไหร่ ให้มึงเล่นน้อยกูอีกเหรอ กูร้อยกว่า ร้อยแปดเก้า
อะไร ไม่พอใจก็ออกไปดิ เออ โอ้
เข้าใจ
เบื่อแล้วอะ
สี่สิบแปดเลยนะเว้ย
อัพอัพคลิปลง YouTube แบบ full full เอช ดี ด้วยนะ ลงคณะเราคณะเดียวพอ
ภาพภาพฟูฟูเอชดี
เออลงคณะคณะเราคณะเดียวพอนะ
ลงลงลงหมดละ
อืมไม่ลงใครอยากได้ซื้อเอามาซื้อขาย
เรียกของอื่นของมาถ่ายกัน
ไม่ให้ไงกูไม่ให้ โอ้ย เมื่อยแล้ว แบตกู มีสำรองไหม
เอาพี่ได้ เอาแบกกับพี่ได้
อ่ะแล้วพี่ได้ไปไหน อยู่กับใคร
เอ้ยเอ้ยไอ้พี่ไอ้ พี่ผิดพี่ผิด
เออ เรื่องเลย ไม่ได้ คณะเรานี่นอกจากเขียนโปรแกรมมันก็ไปทางกล้องกันหมดเลยนะ
เหรอ ไม่แรง ไม่เน้นเสียง เสียงไม่มี
ต่ออยู่กับลูกศิษย์ก่อนนะ
มีใหม่ด้วย
เอาไปก่อนนะ
จะร้องเพลงแล้วใช่ไหม นี่มันบอยแบนด์ด้วยใช่
เฮ้ยมีเสามีเสาวลูกมีเสาวลูกด้วย
ร้องเพลงอะไรวะ อ๋อไม่รักไม่ต้อง
ไม่รักไม่ต้อง
รอเต้นต่อ พอเดินมา ดีเป้าแตกทุกคนเลยอ่ะ อ่า ก็นะ พี่น้องไอโต้เลยนะดิตอนนี้ ดูดิหน้าไอโต้เลยอ่ะไอ้นั่นคนที่สองอ่ะนะ
บินแล้วบิน
เมื่อก่อนอ้วนมากอะ พี่น่าจะไปตามได้ปะ จะไปตามได้ปะ
เป็นคณะที่บ่งบอกถึงว่าเป็นคณะที่ไฟไหม้บ่อย
นั่นน่ะ เออนั่นข้างหลังนั่นนะหูกลางๆ
อะไรมอสใช่เลยแล้ว อย่าไปดูมันจำ
บงมือจูดิ
ต้องมีสักคน
คืนนี้พาไปลองห้ามเช็คนะ เอาน้ำให้กูกินเมื่อไหร่อะ มาสุกรบตึง พี่น้ำมาสุกเปลี่ยนชุดนะ ก็อกแล้วก็ไอ้ไม่ต้องอก
คณะเราใครเป็นเดือนวะ
เฮ้ยมันไอ้นี่นะเว้ยความสามารถพิเศษอะแสดงโขน
แล้วแต่มัน
ไอ้ไอ้ไอ้บินจะมาชู ปล่อยไปว่าให้ลองก่อนแล้วค่อยบินครับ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 ไปไว้
เฮ้ย
ไม่ลอก
เฮ้ย
ลูกแรกที่เปิดตัวต้องเปิดทำงานแล้วบินต่อไป
คุณคุณ
อ่า สวยวะ น้องก่อน อันนี้คงแบบคุณแบบบางเรียกปลูกนี่ นี่ครับคุณเล็ก ตอนแรกที่คุณจะรอ จะได้ดูความเฮี้ยนของตัวเอง ว่าปีนี้เฮี้ยนแค่ไหน
ติดตามเลยนะครับ
เทิดไทยองค์ราชัน ราชันแห่งแผ่นดิน เทิดองค์พระผู้มิน ภูมิพลมหาราชา ครองแผ่นดินโดยธรรม นำธรรมคุ้มครองประชา ทุกคนแห่งพระองค์ทรงญาตรา นำมาซึ่งความร่มเย็น ดับร้อนด้วยพระบารมี ถิ่นที่มีความทุกข์เข็ญ เป็นหยาดฝนโปรยปลายความ